หลักไวยากรณ์มินนะโนะนิฮงโกะบทที่ 5 ข้อ 5 อิสึ ความหมายของอิสึหมายถึงเมื่อไหร่ เป็นคำที่ใช้แสดงคำถามแล้วก็ไม่ต้องเติมคำช่วยนี้หลังอิสึนะคะ ตัวอย่างแรก อิสึไทเอะคิมาชิตะกะ อิสึไทเอะคิมาชิตะกะ มาไทยเมื่อไหร่ ตรงนี้นะคะหลังอิสึไม่ต้องเติมนี้ แล้วก็อันนี้เป็นรูปอดีตนะคะ เลยเป็นคิมาชิตะ คำตอบนะคะ 4月15日に来ました。 4月15日に来ました。 มาเมื่อวันที่ 15 เมษายน อันนี้วันที่แน่นอนจะต้องเติมนี้หลังวันที่นะคะ ตัวอย่างที่สอง いつ日本へ行きましたか いつ日本へ行きましたか จะไปญี่ปุ่นเมื่อไหร่ 来週行きます。来週行きます。 จะไปสัปดาห์หน้า ตรงนี้เป็นวันที่ที่ไม่แน่นอนไม่ต้องเติมคำช่วยนี้นะคะ